สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ ตอนนี้อยู่ภูเก็ตนะคะ แม่ใหญ่ใหม่ย้ายนะคะ จาก2คืนแรกเรานอนที่โรงแรมทางกระทู้นะคะ วันนี้ย้ายมาที่กะลนค่ะ ของภูเก็ตนะคะ โรงแรมเยอะแยะเลยค่ะ โรงแรมเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปชายหาดค่ะ ลูกสาวจะพาไปเดินชายหาดนะคะ เหนื่อยค่ะ เพิ่งได้ออก พอกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จ ก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ นี่ค่ะ ภูเก็ตนะคะ อันนี้ก็คือกะรน แดดร้อน แดดร้อนมากค่ะ อันนี้เป็นร้านอาหารนะคะ ซีฟู้ดก็จะมีอาหารสดๆเลยนะคะ ฝั่งโน้นนะคะกำลังแพ็คน้ำแข็งกัน เตรียมร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปนู่นค่ะ ชายหาดอยู่ตรงโน้นนะคะ ลมแรงเลย โอ้ทะเลน้ำเขียวดีจัง เดินลงตรงนี้ไหมลูก
เดินได้เดินได้เดินได้เดิน
แหม เดี๋ยวพาไปเที่ยวทะเลค่ะทุกคน เที่ยวทะเลกันไหม มาชมดูปะการัง อู้ ทะเลสีสวยจัง เที่ยวหาดทรายค่ะ น้ำใสดีนะคะแถวนี้ ป๊าด บักต้นมะพร้าวอ้วน ลมแรง อุ้ยครับ ปักเขตธงอันตรายไว้หมดเลยค่ะ อันนี้คือเขตอันตรายนะคะ ห้ามลง ห้ามลงไปนะคะ ปักเขตไว้เบิดเลย กระดานโต้คลื่น มีคนเล่นกระดานโต้คลื่นด้วย มาแล้ว คลื่นมาแล้ว คลื่นมาแล้ว มาแล้ว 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 ฮอดข่อยบ่ ฮอดข่อยบ่ อ้า หนี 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 โอ้ อู้ คลื่นแรงน่ากลัวค่ะ คลื่นแรงน่ากลัวมาก แต่ต่างชาติเขาไม่ได้กลัวเหมือนเราเลยนะคะ เบิ่งเพิ่นลงเล่นน้ำกัน อันนี้ธงแดงๆ นี่คือเขต เขาบอกอันตรายนะคะ เราต้องอยู่ฝั่งทางนี้ปลอดภัย ถ้าลงไปในเขตทะเล ถ้าไม่เก่งจริงนี่ หาความปลอดภัยไม่ได้นะคะทุกคน โอ้ย คลื่นลูกใหญ่ขนาดพี่น้อง คลื่นลูกใหญ่ มาแล้ว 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 คลื่นลูกใหญ่น้ำใสค่ะ โอ้ย มีแต่คลื่นยักษ์คลื่นใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง ป๊าด คลื่นเนี่ย มีแต่คลื่นแรงๆ ไม่ถึงเรา เพิ่นก็เก่งเนาะ กล้าเล่นนะ มาแล้ว มาแล้ว เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน โชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊าย มาแล้ว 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 มาแล้ว